เออนางทำไมว่ามองอะไรไม่เห็นวะแว่นไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ดูแว่น <laughs> โอ้ยเห็นไหมคะเพื่อนๆสงสารป้าวันไหมแว่นป้าวันก็ขาหักไปซะแล้วนั่งใส่ โอ้ยแว่นก็แพงแพงอันตั้งห้าสิบบาทนะอันเนี้ยแล้วก็ใส่ดีนะอันนี้ลูกซื้อให้เนี่ยเป็นพันสองพันแล้วป้าวันใส่ไม่ได้นี่ ใส่แล้วปวดตา เออใช้ของแพงไม่เป็น อันห้าสิบบาทเนี่ยป้าวันซื้อมาจากสะเดาด้วยนะเนี่ย ที่หาดใหญ่นี่ไม่มีขายอะป้าวันไปหาซื้อไม่มี เออสงสัยต้องได้ไปซื้อสะเดาซะแล้วมั้ง <laughs> โอ้เนาะสงสารป้าวันไหมคะ <laughs> ใครสงสารป้าวันเนี่ยซื้อส่งมาให้ป้าวันสักอันนะอันห้าสิบบาทซื้อที่ทุกอย่างห้าสิบอ่าทุกอย่างที่เขาขายทุกอย่างยี่สิบอ่ะ เออมันมัน มันความยาวสายตาแค่ร้อยหนึ่งอันเนี้ยถึงอันนี้ลูกซื้อมาให้นั้น ความยาวมันเท่าไหร่แล้วอ่ะ ร้อยห้าสิบ ต้องสองสามอันลูกซื้อมาให้ใส่ไม่ได้มองยิ่งใส่ยิ่งมองไม่เห็นเลย เหมือนอย่างคนเมาตกหลุมนะพอใส่เข้าไปแล้วอ่ะ เหลืออยู่อันเดียวเพราะวันนั่งทับแตกหักหายมั่ง หล่นกลางทางมั่งโอ้ วันซื้อมาวันนั้นตั้งสิบอันนะ หายหมด <laughs> ใส่เลนใส่เลนนะแว่นอันนี้เหลืออยู่อันเดียว ถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอะไรใส่ทำเลขให้เพื่อนๆละ เอามาค่ะวันนี้ป้าวันก็ จะมาให้แนวทางฮานอยนะคะ เอ่อน้องๆเขียนขอมากันเยอะเนาะ นี่ป้าวันก็นั่งทำในรถเนาะยุกยิกยุกยิกไปหมดดูรู้เรื่องกันไหมอ่ะไม่รู้เรื่องเลยเนาะป้าวันรู้เรื่องคนเดียวก็พอเนาะเดี๋ยวป้าวันลอกใส่สมุดนุนให้ <laughs> <laughs> ค่ะก่อนจะไปเนี่ยยังไม่ได้สวัสดีเลย อ่า ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกๆคนเนาะวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยสองอีกแล้วนะคะป้าวันก็ขอแจ้งให้ทราบว่าตัวเลขทุกตัวป้าวันก็ลงช่องป้าวันพารวยสองช่องนี้ช่องเดียวนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาป้าวันก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้มาอยู่บ้านหลังเดียวร่วมกันน่ะนะคะเอาค่ะก่อนที่จะไปเนี่ยเรา ก่อนที่จะไปให้แนวทางฮานอยนะคะก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ ค่ะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะนางมึงเอานั้นมาที่ เออเนี่ยเพิ่งลงรถเนี่ยอันนี้นั่งทำในรถ รถมันสะเทือนกับโยไปกับเยมาเขียนผิดมั่งถูกมั่งอันนี้เอามา เออ โอ้ฮานอยวันนี้นะซื้อยากนะซื้อยากมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าวันเขียนไอ้นี้ก่อน เดี๋ยวนะแป๊บเดียวเนาะ ใจเย็นๆกันนะ ใจเย็นๆนะจ๊ะนะจ๊ะ ทำเลขเนี่ยถ้าถ้าใจร้อนอ่ะนะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เลขเด่นเนาะยิ่งฮานอยวันเนี้ยโอ้ยยุงทำไมยุงเข้ามาเยอะจัง ยิ่งฮานอยวันนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่ชนกับอะไรเลย ทำยากมาก ยุงก็ตามกัดจัง เดี๋ยวป้าวันมาลอกอันนี้ใส่ ใส่ตารางให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูไม่ออกอีกอะเนาะ หกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้า สามห้าหนึ่งสามห้าหนึ่ง อืมอืมตายซี่เบ้งเท่งเลยอืม เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า เก้า ขีดตีตารางก่อน โอ้ยตายว่าฮานอยวันนี้เล่นยากนะนี่ หนึ่งศูนย์สองสามสี่ หนึ่งหกคูณ อืม แปด สามสิบหก สองสามสี่ สามสองแปดสามสองแปด อ๋อ สามสี่หก เจ็ด เก้านางนางเอาไปตีทินมาให้ทีวันนี้เลขอืม วันนี้เลขซื้อยากนี่ฮะเอาปฏิทินมาที จะเอาไอ้ข้างขึ้นมามาคูณเทียบเลขเด่นดูสิ ไหนเอามา ไม่เอาไม่ใช่ปฏิทินอันนี้เลยปฏิทินโหราศาสตร์ไอ้นั่นอะ โหราศาสตร์นั้น โอ้ มาเอามา ไม่ถ้าไม่ไม่คูณกับข้างขึ้นข้างแรมนี่นะ โอ้ไม่ใช่อันนี้ที่เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆประวันไปดูก่อนว่ามันข้างขึ้นข้างแรมข้างอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยจัง โอ้ย สิบแปดสิบแปดแรมหนึ่งค่ำ เดือนยี่สองปีฉลู เดือนยี่สอง อะไรวะแรมแรมหนึ่งค่ำเหรอแรมหนึ่งค่ำ ปีฉลูแรมหนึ่งค่ำ ปีฉลูเดือนสอง สามสาม คูณ ฮะมันก็ได้ออกมาเหมือนกันนะว่าวันนี้สงสัยเลขนี้จะมาสองตัวแน่เลย เออ มันได้สองสี่เหมือนกันสองหายไปแล้วมาได้เด่นสองชุดที่สอง มันละสองสี่บวกขึ้นมาอีกหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งสงสัยเลขนี้จะจะต้องมาด้วยกันสองตัวแน่เลยนี่เพื่อนๆ ป้าวันคิดว่านะเดี๋ยวป้าวันทำอันนี้ให้เสร็จก่อน เป็นหยุกหยิกหยุกหยิกไม่มีสอง ไม่มีสองแต่เด่นชนสอง ชนสองสอง ไอ้นั่นอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวป้าวันทำไอ้นี้ดูแป๊บหนึ่งนะ อืม อะไรแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆวันนี้นะเพื่อนๆซื้อ ซื้อก็ เบาๆกันนะคะเบาๆค่ะเบาๆเบาเบาเบาที่สุด หนึ่งสอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สอง คานอาทิตย์จันทร์อังคาร โอเค อันนี้เอาไอ้นุ่นไอ้นั่นน่ะไอ้พศนี่ ใช้พศบวกอันนี้ประวัน อันนี้มันจะเป็นสูตรพิเศษเนาะประวันใช้พศบวกพศคูณบวกแล้วก็มาตั้งโจทย์ เพื่อจะเทียบหาตัวเลขเด่นวันนี้เลขเด่นของเรา อ๋อก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของเราวันนี้เลขเด่นของฮานอยในวันนี้ก็จะมีอ่าชุดอ่า ชุดที่หนึ่งชุดเลขเด่นชุดที่หนึ่งก็จะมีสี่และหกนะคะชุดที่สองเลขเด่นชุดที่สองชุดที่สอง หนึ่ง สอง อ่าเด่นหนึ่งของเราก็จะมีสี่และหก เด่นสองของเราก็จะมีสามสองแปดนะคะ อ่า เด่นสอง สามเด่นที่สามของเราก็จะมีสี่ห้าหก เด่นที่ห้าของเราก็จะมีหนึ่งสองสาม สี่เด่นที่สี่ก็จะมีเนี่ยค่ะเด่นที่ห้าเด่นที่หกเด่นที่เจ็ด อ่าอันนี้ เด่นที่แปดเด่นที่เก้า วันนี้ไม่มีสอง อ่าอันนี้ใช้อ่า ข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็พศมาคูณรวมกันแล้วก็เอามาตั้งโจทย์เพื่อจะหาตัวเลขเด่นก็ชนกันอยู่ที่แปดเนาะ ชนกันอยู่ที่แปดชนกันอยู่ที่แปดนะคะชนกันอยู่ที่แปดค่ะ นะคะ ชนกันอยู่ที่แปดเลขวันนี้นะซื้อยากมาก จับยากมากเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเออเลขเนี่ย มัน จะยังไงนี่ประวันนี้ไปไม่เป็นเลยนี่เลขแบบนี้ อืม ทำไงดี อ่า ประวัน ชนอยู่ที่ไหน เนาะวิ่งเนาะวันนี้นะ มาไม่มาป้าวันไม่รู้อะนะคะ เออเลขนี้ ทำไมมันไม่ชนกันนี่ป้าวันสงสัยนี่ว่าทำไมมันไม่ชนกัน อืม เบาๆกันหน่อยเด้อ เพราะว่าเลขเขาไม่ชนกันสักตัวเลยวันนี้เลขอย่างหนึ่งชุดเด่นป้าวันเนี่ยคือไม่มีเลขชนเลยอ่ะ อืม นี่นะคะป้าวันเน้นเน้นให้เน้นให้วิ่งหก นะคะเน้นออกกำลังกายหกแล้วก็ ลูดเครดิตตู้บนตู้ล่างลูดปื๊ดลูดปื๊ดลองสี่นะคะลองสี่ทีนี้ เราจะมาจับเลขเด่นกัน เดี๋ยวป้าวันจับชุดพิเศษให้ก่อนเนาะ ชุดพิเศษวันนี้คงจะน้อยอ่ะ อืม ถ้ามีแปดมีสามมันก็ต้องมีศูนย์ถ้าเราจับศูนย์มาใส่อีกตัวหนึ่งอันนี้ เอ่อล่างออกอะไรอะฮานอยล่างออกอะไร ศูนย์ สี่หนึ่ง สามศูนย์ สามบวกสามได้สามบวกสี่ลบหนึ่ง คูณหนึ่งลบหนึ่งเป็นสอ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 ง อ๋อ ลบหนึ่งเป็นสองลบสองบวกสี่สี่สี่บวกสี่บวกห้า ลบหนึ่งเป็นหนึ่งลบสองเป็นสอง ซึ่งก็ถ้ามีสามเขาก็ต้องมีศูนย์ใช่ไหมถ้ามีศูนย์เขาก็ต้องมีสี่ ห้า อืมประวันจะจับยังไงให้นี่วันนี้ ถ้ามีแปดเขาก็ต้องมีหก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจับนี่ดีกว่าเนาะ อ๋อ นี่นะประวันจะจับชุดพิเศษให้เนาะ สาม แปด สองแปด หก แปด สี่แปด อ้าวแล้วทำไมมีแปดหมดนะ เยอะไปไหม สามแปดหกแปดไม่มีสองเลยเนาะ ผิดชุดแล้วเนี่ย โอ้ แย่เลยงานนี้ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ สองสามสองสี่สองหกสองแปด สามหก ไม่ใช่ละชุดนี้ ป้าวันจับผิดละเดี๋ยว เดี๋ยวป้าวันเอาจับใส่ตรงนี้ก็ได้ หากระดาษมาก่อนเดี๋ยวป้าวันหากระดาษก่อน วันนี้จับยากนะฮานอย ชุดพิเศษชุดพิเศษชุดพิเศษมีสามมีแปดก็ต้องมีหก สามมีแปดต้องมีหก เราเอาหกเข้ามาใส่เลยวันนี้วันนี้วันนี้เราจะใช้ระบบวินนะคะ วินนะคะวันนี้เราจะใช้ระบบวินค่ะ เออ หกสาม หก หกสาม หกสอง อ๋อ หกแปด สามสอง สามแปด และสองแปดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดพิเศษเนาะที่ป้าวันทำให้วันนี้ฮานอยมันมันจับยากนะเพื่อนๆเบาๆมือกันหน่อยเนาะ โอ้ขนาดป้าวันนี่เซียนสุดยอดเลยยังรู้สึกว่าเออจับยากมากอะ่ะ ซึ่งทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาชุดเด่น เลขเด่นเนี่ยมาจับตรงนี้ เพราะเลขมันไม่ชนกันเลยอ่ะ สี่กับหนึ่งหกกับห้าหกกับเก้าคือตัวเดียวกัน เอ่อหกกับเก้าคือตัวเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มี หกกับเก้าคือตัวเดียวกัน อืม สองหนึ่งแปดเก้า จะจับยังไงเนาะวันนี้ป้าวัน จับข้ามหัวซะเลย อันนี้ชุดพิเศษเนาะเดี๋ยวป้าวันทำไอ้นี่เอาไหน ไอ้นี้ไปไหนแล้วอะ อืมอันนี้ ชุด พิเศษ อันนี้ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆชอบชุดนี้ก็เอาชุดนี้นะคะเดี๋ยวป้าวันจะจับข้ามหัวให้ค่ะ วันนี้นะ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  เออเราได้เด่น จับมันเลยไม่ต้องไปกลัวมัน จับมันเลยจับมันเลย สี่หนึ่งก็มาแล้วเนาะ สี่เก้าซะเลย หกเก้า อืม หกหนึ่ง สี่ ห้า ห้าห้า ห้าห้าเก้าห้าเจ็ดห้า แปดห้า อืม โดดขึ้นโดดลงโดดขึ้นอย่างนั้น แปดห้าอืมมาไม่มาไม่รู้ว่าเพื่อนๆวันนี้นะเบาๆกันนะคะ เพราะว่าฮานอยวันนี้นะยากนะจับยากมากเลย เพื่อนๆก็ดูเนาะถ้าเพื่อนๆชอบชอบตัวไหนที่เพื่อนๆทำแล้วนะเพื่อนๆก็ลองลองจับดูเองเนาะเพราะว่าวันเองก็ไม่มั่นใจเลยวันนี้ อันนี้จะเป็นชุดที่ว่าเอาเข้าซื้อได้ทุกหวยทุกหุ้นนะคะอันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยเย็นหุ้นไทยเช้าหุ้นอะไรซื้อได้หมดแต่อันนี้จะเป็นชุดพิเศษถ้าเข้ามาก็คือเขาจะมาได้ชุดเดียวนะคะอันนี้ค่ะ คือถ้าเข้ามาเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันก็มาได้หมดเนาะแต่ส่วนมากก็คงมาหน่อยหน่อย วี ไอ พี อะนะคะ อ่าบางครั้งเขาก็เด้งขึ้นหน่วยพิเศษเด้งขึ้นอ่าหน่วยอ่า อ่าหน่วย หน่วยธรรมดาค่ะนะคะอ่าป้าวันจะเน้นให้ตัวนี้นะคะมาไม่มาป้าวันไม่รู้นะคะ อันนี้ค่ะ ป้าวันจะเน้นให้ แล้วก็อ๋อ อันนี้ ลบสอง เน้นให้เน้นให้ เน้นให้มาไม่มาป้าวันไม่ทราบอะนะคะป้าวันไม่รู้อะนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ อืม เนี่ยค่ะ สามชุด เพื่อนๆลองดูเนาะ เนี่ยค่ะ อ่าอันนี้อ่ะ อย่าเยอะนะคะอย่าเยอะวันนี้วันนี้นะเลขเนี่ย เอ่อจะมีมาอ่าเลขคู่เลขคู่แล้วก็เลขคี่เลขคี่นะคะมีเลขคี่เลขคู่นะคะ เนี่ยค่ะจะมีเลขคี่เลขคู่นะคะ วันนี้นะคะวันนี้นะคะจะมีเลขคี่และเลขคู่นะคะ อันนี้ค่ะป้าวันเน้นให้แค่นี้มาไม่มาป้าวันไม่รู้วิ่ง วิ่งป้าวันเน้นให้ที่หกนะคะ หก เอ่อลองสี่ หรือเพื่อนๆมีตัวเด่นอะไรเนี่ยก็ลองเอาไปจับดูเนาะดูว่าอาจารย์สำนักไหนที่ว่าเขาให้อะไรเด่นเพื่อนๆก็เอาไปจับเอาเนาะอันนี้มาได้ทุกหน่วยนะคะ มา ได้ ทุก หน่วย อ่าอันนี้ มา วี ไอ พี เนาะ มา วี ไอ พี แต่บางทีเนี่ยเหมือนเลขวันนี้คือเขาเลข จับยากมาก คือเขาก็อาจจะมาอ่า ห้าเก้าหนึ่งหก หกเก้า ห้าห้า ห้าแปดหกแปด เนาะเลขมันเด่นอยู่ตรงนี้ไอ้นี่มันเด่นอยู่ที่แปดสองหายไปซึ่งป้าวันก็ได้จับหกกับแปดเนาะหกกับแปด สี่ สี่กับเก้า หกกับเก้า หกกับหนึ่ง แปดกับห้า แล้วก็จับให้ห้าห้า โอเคมันคงก็จะประมาณนี้อะเนาะอะค่ะเพื่อนๆแคปค่ะเห็นไหมคะ อะค่ะป้าวันจะไปละวันนี้ป้าวันเหนื่อยมากป้าวันกลับมาเห็นน้องๆคอมเมนต์มากันเยอะป้าวันก็ไม่ได้ค่อยได้เปิดดูเนาะเพราะงานป้าวันเยอะมาก อ๋อ อะค่ะแคปค่ะ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เดี๋ยว ชัดไหมคะเป็นเงาเงายังไงไม่รู้เนาะ อะค่ะชัดเนาะ อะค่ะแคปค่ะ มือก็สั่น อะค่ะแคปค่ะ ยังไงก็เบาๆกันนะคะเพราะว่าวันนี้ฮานอยจับยากมากจับยากจริงๆเพราะว่าเลขเขาแตกอะค่ะเลขเขาแตกแถวแต่วันนี้แบบไหนเนี่ยนอยเนี่ยต้องมาเลขคู่หนึ่งคู่แล้วก็มาคี่ นะคะ ขอโทษค่ะ เอาแคปกันหรือยังคะ ถ้าแคปแล้วเดี๋ยวป้าวันก็จะได้ไปแล้วเนาะ โอเคนะคะ ค่ะ อ๋อป้าวันไม่ได้เน้นให้ทีป้าวันเน้นให้ที่ หก ป้าวันเน้นให้วิ่งลูดที่หกนะคะ อ่า เด่น เด่นหกลองสี่ อ่า หกนะคะหกนะคะอะค่ะ เบาๆกันหน่อยนะคะเพราะว่านอยวันนี้โอ้ยากมาก ซึ่งเขาก็จะมีสองชุดอ่ะเนาะ แล้วชุดก็เยอะด้วยวันนี้แต่ป้าวันก็เน้นให้แค่นี้อะค่ะ ลองตามดูนะคะว่าเขาจะมาไหมแต่ก็อย่าเยอะเบาๆวันนี้ป้าวันไม่ไม่การันตีนะคะว่าเลขเขาจะมาไหมเพราะว่าเขาชนเขามาชนกันอยู่ที่อ่าชุดแปดแล้วชุดเก้าเอง อืมเลขในนั้นน่ะคือไม่ชนกันเลยอ่ะ นะคะเลขเลขแตกค่ะวันนี้เลขแตกเบาๆซื้อได้พอให้ได้ลุ้นนะคะอย่าทุ่มอย่าทุ่มนะคะ เอาค่ะแคปเสร็จแล้วเนาะป้าวันจะไปแล้วค่ะค่ะป้าวันก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะคนไหนที่ว่าเข้ามาแล้วถ้ายังชื่นชอบผลงานป้าวันหรือว่าอ่า อะไรอ่ะป้าวันก็ลืมแล้วเออถ้าชื่นชอบผลงานป้าวันก็กดติดตามกด subscribe กดติ้งตองกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในช่องอะไรมีอะไรก็กดกดเข้าไปนะคะ <laughs> ซึ่งป้าวันก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะช่วงนี้งานเยอะมากวิ่งส่งปุ๋ยเขามั่งอะไรมั่งโอ้ยเหนื่อยป้าวันเหนื่อยมาก อืม จะปล่อยให้เด็กทำกันเองก็ไม่ไหวอ่ะแต่เดี๋ยวเจ๊งหมดนะคะ อ่า ยังไงก็เพื่อนๆเอาฮานอยไปซื้อแล้วก็ขอให้เฮงให้ปังให้โดนนะคะไม่ว่าตัวเลขตัวไหนก็ขอให้ออกให้มาทุกตัวให้มาทุกหวยทุกหน่วยนะคะขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะให้ได้มีเงินมีทองใช้กันในยามช่วงโควิดอย่างนี้เนาะโอ้ยต่างคนก็ต่างลำบากไปตรงไหนก็ไม่มีใครมีเงินเนาะ อืมเอาค่ะ ยังไงก็ ป้าวันก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะอืมน้องๆที่ว่า ขอให้ป้าเน้นหวยไทยให้ก่อนป้ายังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยลูกเอ้ยป้าไม่มีเวลาเลยเนี่ย ไม่ยังไม่ได้ทำสูตรไม่ได้จับสูตรมีแต่ทำอ่า อะไรอ่ะอ่าทักษะกับแผงล็อกให้นั้น อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยป้าวันไม่ว่างเลยขนาดอันนี้ป้าวันนั่งทำอยู่ในรถหรอกนี่ อืม ยุกหงิกยุกหงิกหมดเห็นไหม นะคะ เอาค่ะแคปเนาะเดี๋ยวป้าวันจะได้รีบลงคลิปให้เดี๋ยวจะได้ไปซื้อกันเนาะป้าวันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเนาะเพื่อนที่เข้ามาใหม่หรือมาเก่าป้าวันก็ยินดีต้อนรับมาอยู่ด้วยกันมาอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยกันนะคะค่ะป้าวันก็ขอ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนป้าวันมาโดยตลอดนะคะค่ะขอให้มีโชคมีลาภหมานๆเฮงๆกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ